ลงเหมือนหุ้นเลยไปขึ้นลงก็ลง ไป เดี๋ยวพี่จะเปิดอันนี้
อยู่ใน YouTube เหรอ
เออ ตลกอ่ะ yuri คันมือ นี่ ลิงก์ไหนวะ
เรียนแบบพี่อะ
จะส่งลิงก์ไปในเฟซ เฟซเวไหนอ่ะ
ฮะ
เฟซเวอะ
ซัน โซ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 เนี่ย
ซันเนี่ย
อันที่อันนี้แต่อันที่พูดอันนี้อันนี้โอ้ผมได้แล้วเนี่ยนะ อันปะอันที่สามเนี่ยอันที่สาม
อ๋อเฮ้ยคนนี้อ่ะ
อืม
นี่ยะ ใช้ได้ใช้ได้ ไหนวะเฟซมันอ่ะ
นี่ไง งาน ลงไปตั้งลุ่มเลยเนี่ยไอ้นี่ก็มี
เนี่ย
อ่ะ
อ๋อ อ้าวคนนี้อ่ะ
แม่มันอันนี้แม่มัน
อย่าวิเคราะห์เถอะ โอ้โห
นี่มันใจมัน เดี๋ยวนะ
อียะ อ๋อ คิวไปไหนครับ
ชื่อมันได้เขียน
คิวไปเที่ยวอยู่
ชื่อ
คอมออกเลย ตัวจริงกับในเฟซมันคนละเรื่องกัน อ๋ออะไรครับเนี่ย
ไอไอ
อ๋อ
พี่มันนิ่งงามขนาดนั้นเป็นหมอ
เฮ้ยจีปีมันดิ
เนี่ยพี่มันอะคนกลางอะ
คนไหน อ๋อคนเนี้ย
เนี่ยที่เป็นเนี่ยดูคลิกเข้าเฟซแหละ
คนเนี้ย
เออเนี่ย
一几号？
เออ
这是一几号？
ที่สุดนะลูกพี่ลูกน้องพี่มวยพี่ดอนนะจี
อ๋อเนี่ย
เป็นพยาบาลนะ จีบจีบพยายามจีบ
จัดไป
<laughs>
โอ้ยมาเอาละ
อันนี้ตะกอนกันเนี่ยดูเลยเนี่ย
จบละ
ดูมันกัน
ไป stream เฟซดีกว่า ไปฝากลิงก์หน่อย
นะ
ฝากลิงก์
ฟังอย่าง
เล่นนี่ไง
เล่นอะไร
ไปดู ไม่
Our base is under attack.
ลองเข้าไปดู
Building captured.
ดูอะไรจะดู ดูมาทำไม โอ้ย โอ้ รกมากเลย ดูแมงมุมใน YouTube ไง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเนี่ย YouTube คันมือ เอาเฮ้ย
Our base is under attack. Unit promoted.
ไม่มาจากพื้นที่ เอามาเอาลองก่อน
ไปเล่นไปร้องเพลงว่ะ
อ๋อ
โอ้ มีผู้เปิ้ลขึ้นเลย
Our base is under attack.
อย่างต้องมีผู้เปิ้ลขึ้นเลย
แกนี่เนี่ย
อย่างมีผู้เปิ้ลขึ้นเลยเดี๋ยวกี้
เปิดเฟซไง
อ่ะ
ดูยัง ขึ้นไปเกิด
Our base is under attack.
ยิงแล้ววะ
I cast a deadly shadow.
หายหายไปไหนหมด
แต่งท้ายขอตายเพื่อเธอนี่ ไอ้น้ำตาไป อ่ะ
Battle control terminated.
เนี่ยชื่อเนี่ย
เออ
นะอันนี้นี่ช่วงนั้นกำลังเนาะ รักแฟนมากเนาะ
ได้มาละกี่ปีหมูละ เฮ้ยใครวะแฟนใครวะเนี่ย น่ารักจังเลยวันเนี้ย โอ้โหไอ้มินเนี่ยนเลยเหรอ
ชอบมินเนี่ยน
บิดบิดซะหน้าดำกว่าจะไปถึง
อ่ะเออลบโอ้มีเฟซเปิดขึ้นแอมแอลปีเตอร์ลบ อ๋อ
คนนี้น่ารักเหรอเว้ยฮูจักออกวันเนี้ย
เอ้าไอ้คำไผ่มาเดียวนี่อยู่อีเนี่ย
เนี่ย
แต่ โซโซเลน
เออโซๆนะแก
โอ้ตายเถอะ
ไม่ไปไหนละ
นี่ใครอ่ะ ใส่แว่นตาแดง
อ๋อคนนี้ แม่รอจริงๆครับ อ๋อ มหันจะหาและตาสีโครงสีฟ้า
เสียงเพลงไม่ได้ยิน
อ่า ไหนไหม
ปีเตอร์ปีเตอร์
เปิดเพลงนี่ตัวเองไป
ปีเตอร์ปีเตอร์ ปีเตอร์ยกเลิกเตอะถ้ายกเลิกนี่ยกเลิกเลย
เราจะดูเฟสเฟ่ดีกว่า
ยกเลิกนี่ยกเลิกเลย
ยกเลิก stream มา
อ่า
ก็ปิดของอเบก็จบแล้วทุกอย่างก็มีแล้ว
ไอเบียร์สอยมึงปล่อยมึงน้อยไปคือต้องจังไรอ่ะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วเบียร์ไอเดียมึงต้องใช้ไอเดียมึงคอยดูกูนวัตกรรมเนี่ยกูคิดมาเพื่อผู้หญิง
ใช่ ปีที่แอบเดียว
ถ้าปิดก็ปิดอยู่
หนึ่ง